สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขารักคุณแล้วเขาจะ action อย่างไรนะคะ ในเมื่อเขารักคุณแล้วเขาจะ action อย่างไร King ไม้ ห้าถ้วย สิบถ้วย Hanged Man แล้วก็ King ถ้วย เขา จะ บอก เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาจะ action กับคุณ แต่ไม่ได้เป็นการบอกตรงๆ ไม่ได้เป็นการบอกตรงๆนะ จะบอกอยู่เป็นนัยๆเขาชอบแบบประมาณแบบพูด ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ เขาชอบเป็นแบบบอกเป็นนัยๆบอกเป็น story บอกเป็นแบบ เอ่อ อย่างอื่นเฉยๆอย่างอื่นไม่ได้ไม่ชอบพูดตรงๆนะคะ เขาจะบอกนะคะ เขาจะบอกรักคุณ เขาจะทำให้คุณรู้ ว่าเขารักคุณนะจ๊ะ เด็ก ไม้ The Sun หกดาบ Queen ไม้ และ Knight ดาบ เขา จะ เข้าหาคุณ แบบคุยกันเป็นเป็นแนวมิตรแนวเพื่อน แต่แฝงด้วย แสดงการแสดงออกแบบทางสายตา ทาง แบบการกระทำแสดงออกเป็นอย่างอื่นแต่แต่จะไม่พูด อมพนำอมอะไรไว้ แบบพูดออกมาไม่ได้ คายออกมา <laughs> ไม่ได้นะเขาจะเขาจะแสดงออก แล้วเมื่อไหร่ล่ะขอเวลาหน่อย แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เขาจะแสดงออกสักทีว่าเขา รักคุณนะคะ เด็กเหรียญว้าวคุณ ดูสิเขาจะแสดงออกอย่างแน่นอนนะคะ ว่าเขารักคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ เขาจะแสดงออกให้เห็นทางสีหน้าหน้าตา หรือถ้าเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ก็จะแบบ เอ่อ ส่งเพลงหรือ story ลงโพสต์ลง story เกี่ยวกับคุณว่ารักคุณ นะคะ แต่ผู้ที่ดิวกันแล้วก็คือเขาจะ บอกคุณเลยนะคะ ในใจเขาอยากจะบอกมาตั้งนานแล้ว เขาจะบอกว่ารักคุณเลยนะคะสำหรับผู้ที่ move on เงียบหายห่างหายไม่พูดกัน เขาจะทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ สามเหรียญสองไม้ ขอเวลานะ ขอเวลาประมาณ อ่า ไม่สองอาทิตย์นะ ไม่สองอาทิตย์ก็ภายใน สองสามเดือน เขาจะเข้าหาคุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วจะบอก แล้วจะทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ ไม่เกิน สองสาม อาทิตย์นะจ๊ะ เขาจะเข้าหาคุณค่ะ และจะบอกความในใจ แต่จะเป็นแบบบอกแบบทางอ้อมนะ ไม่ได้บอกตรงๆ ฉันรักคุณ ฉันรักคุณมากเลย อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แปดเหรียญ The World หนึ่งเหรียญ ไนท์เหรียญ โอ้โห มีแต่เหรียญเหรียญทั้งนั้นเลย สามเนี่ย ไม่เกินสามอาทิตย์นะ ไม่เกินสามอาทิตย์นี่เขาจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้แน่นอนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือ ก็เป็นรักออนไลน์ เดทออนไลน์ เป็นรักซ่อนแอบ รักที่จะต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่างนะคะ แต่มีความมั่นคง มีการเปิดเผยความรู้สึก มีการแบบ action ให้รู้นะคะ ว่ารักคุณแล้วก็รักเดียวใจเดียว รักคุณเป็นหนึ่งเดียว มีการ อ่า ในบางรายนะ เอ่อ ก็อาจจะบอกสถานะกัน ให้สถานะกันว่าเป็นอะไรกันนะ เนี่ย รู้กันแค่สองคนประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็คือเขาเนี่ยรักคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ว้าว คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาค่ะ คุณคือคนที่เขารอคอยที่จะบอก คุณทำให้เขาเจ็บปวดในความรัก เขารักคุณมากๆ แต่เขาไม่กล้าบอก คุณมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าเขา แต่เขาก็เตรียมแผนไว้แล้วว่าจะแสดงออกให้คุณรู้นะคะ action ให้คุณรับรู้ว่าเขารักคุณค่ะ รอรอรอนะคะ